อยู่ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะอยู่รายการ NEWROCKTV กันแล้วนะครับ
แคลปแคลปปิ้ง
หลังจากที่เราได้ถางอะไรไปเยอะใช่ป่ะปอน
ใช่ถามเยอะมาก
อันนี้เขาบอก
แล้วเนื่องจาก
มันมากมันบอกกินหมดเลย
ต้น jungle ก็ตัวต้นที่สองก็โตแล้วถึงมันจะเล็กกว่าอันแรกก็จริง แต่ตอนนั้นตาย
เฮ้ยมันเห็น spider jockey
จ็อกกี้ที่ไหนเล่า
เห็นแล้วนะ
มันเหมือน spider jockey
จ็อกกี้เพียบอกอะ
มันชื่อจ็อกกี้มัน
อย่า อย่าบอกนะว่ามันหล่นข้างหลังอะเฟรม
ฮะ
อย่าบอกนะ spider มันหล่นข้างหลังอะเอ้ยอย่าบอกนะ skeleton มันหล่นข้างหลังอะมันอยู่ใกล้กันเลยอะ ใช่ปะผัวเมียกัน
ขึ้นไม่ได้
นิวบอกขุดได้ไหม
มันต้องทำบันไดลิงอะดิใช่ปะล่ะ
มันต้องเปลี่ยนเถาวัลย์กับบันไดลิงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
อ๋ออ๋อฝนตกอีก
เป็นกรรมทำไมเปิดรายการทีไรต้องชอบฝนตกเรา ทำฐานบัญชาการไว้ซุ่มซุ่มยัง
มันทำด้วยหินนะ
อืมเหรอ
ประหยัดไม้อุ้ย อะไรอะ
ไอ้กี้ช็อต
ฮะ
ไอ้กี้ช็อต
ช็อตหู ช็อตหัวเลยอะ เฟรมมันทำอะไรวะ จับฟอนทีเดียวอะ
มีเราไม่มีเราไหม
ฮะ
ไม่ต้องกินเลยเองช็อตส่งไปเลย
ช็อตเหรอ
ขึ้นมานะตะกี้ไฟช็อตไม่ช็อต
มีช็อตไหม อะไรนี่
เอ้ย
อุ้ยฐานบัญชาการนะเฟรมเด็ก
ฮะ ทำไมมือเฟรมมันช็อตอะ
มันรถไฟฟ้าไง
เออมัน
เออเป็นรถไฟฟ้า
เฮ้ย เออรู้แล้ว
นี่นะครับโล่งเลยนะตรงนี้ตรงนี้เราก็ทำอะไร
ลองเลยไหม
ไม่เอาอ่ะ
เราก็
มนุษย์ไฟฟ้า
เฮ้ยตะกี้เกือบโดนละ
เราทำอะไรเล่นๆไปนะวันนี้
มนุษย์ไฟฟ้าไปไกลเลย
ตะกี้โดนตะกี้ปอบ
ไม่รู้ก็เอาไว้ทำอะไรมั้ง
ช็อตจะดีใช่ไหมล่ะ มือ
ลองใหม่ไหม
ก็ไม่รู้ว่าทำ
ไม่ มือเฟรมช็อตใช่ปะ
ตอนนี้ผมก็ทำทางต่อไปทางนู้นแล้วนะครับ
มันมนุษย์ไฟฟ้ามนุษย์ไฟฟ้า
เบาๆดี ทำฟาร์มเรียบร้อยแล้ว
คราวนี้ไม่ช็อต
เออ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรวะ
มีแมวด้วย
เออ
หนูคนเลี้ยงหนูเก่งไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้ทำไมแจ้ตายหมดเลย
เออ
แมวแมวเข้าใส่
เฮ้ยทำที่จริง
อะไรอ่ะ
ที่ อย่าบอกนะมันมาแทนอ่ะ อย่าบอกนะเซอร์บักอ่ะ
นี่ว่ามันไม่บักนะ มันมันเห็นไก่แล้วมันจะฆ่าเปล่าเพราะแมวเพราะแมวชอบไล่ไก่
เออแบบลอง แบบลองอันนั้นดิ
ที่จริง
เนาะ แบบลองแบบแบบในเซิร์ฟว่างเปล่าดิ
ที่จริง
เนาะ
อันขอตัดคลิปไปตอนที่มาอีกรอบนึงแล้วนะครับ หลังจากที่ขัดคลิปเนื่องจากแมวแมวมันกัดไก่จริงๆนะครับ
โอ๊ย ช่วยด้วย พี่นิวช่วยด้วย
จะไฟและแซมบี้
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ฟอน มาไปตอนเช้าเดี๋ยวไปตอนเช้ากัน
เจอกูเกล
ลองใหม่ไหม อ๋อลองใหม่ไหม
ไม่
โอ้ชูก็เคเฟรมตัวหมดแล้ว
เออ ไหนอะ
ตอนนี้เราก็ได้ปักปัก
โอ้
ไหนวะเนี่ยไปขุด sugar cane ดิ
พี่นิวช่วย
ยังไม่หมดเลย
ระวัง
ด้วยโอ้โห ช่วยพี่นิว
ชูโอเคระวัง
โอ้
เดี๋ยว
ทำไมไม่ช่วยเลยอ่ะ
ปอ นนิวไปช่วยแล้ว
ก็บอกให้ช่วย
ถ้าเกมภาคนี้มันคนแม่น
อย่ามาเป็นนัก
อ้าวของปอนอ่ะ
ตรงลงน้ำแล้ว
ก็บอกให้ช่วยหน่อย
ก็นิวลงไปแล้ว ตายดิ
ไปไหนอ่ะขึ้นก่อนไหม
จะตายไหมแล้วเหลือหลอดเดียว
เจอของแล้วพี่นิว
เยี่ยม
ไม่เดี๋ยวคัดคลิปไปตอนที่กันมาอีกรอบมึงว่าตายอย่างล้วนๆเลยเดี๋ยวผมลงไปขุดหินเยอะๆดีกว่า ของในบ้านมีน้อยมากลองดูดิ ใช้ของอย่างฟุ่มเฟือย
ปอนเบื่อเงี้ยแหละตอนที่ปอนมาพี่นิวเบื่อปะล่ะ
อย่าเฟรม
ช็อตไหม
ของหมดแล้ว
ออนช็อตไหม
ของหายหมดแล้ว
ออนช็อตไหมที่เราทำอ่ะ
เหลือแต่แค่นี้เองพี่นิว
อืม
เนี่ยดูดิ
มัน
เหลือแค่นี้เอง
ออนช็อตไหมที่เราทำอ่ะ อยากลองใหม่ไหม มันต้องผม
ไม่ต้องอ่ะ ปอนโคตรเบื่อ ผมไม่เบื่อไง
ใครห้ามตัดผมมาเด็ดขาด
ปอนไม่ตัดหรอก
ถ้าเราดูคนไหนอ่ะปุ๊บคนนั้นอ่ะ
เฟรมจะตัดผมมันนะ
จะตัดแน่
เอาเปล่า
ปอก็กลายเป็นไฟ เดี๋ยวลงไปคนเห็นดีกว่าแม่งกูเห็นทั้งวันมา
เออ เออเดี๋ยวพี่นิวก็กลายเป็นมนุษย์ไฟฟ้าอีกคนหนึ่งดิ เออสามคนเลยอะเป็น
เออคราวนี้ไม่กลัวใครแล้วอ่ะ
เออ
ถ้าเพื่อนตบหัวแล้วเพื่อนตัดผมอ่ะ
โดน
ซิงไงแก
เอ้า เพื่อนไม่รอดอะเฟรม
อืม
ขุดตรงนะท่านผู้ชม
โดนช็อต
ช็อตโดน
ไปขี้ว่ะ
ฮะ ขี้ดิ
ขี้
คุลี่ขี้
ไปล่อง
ถ้าเราขี้มาเป็นอะไรนะ
อะไร
ไฟฟ้า
<laughs> ขี้มาเป็นไฟฟ้า คิดได้ไงวะ
เออคิดได้ไงวะ อย่าบอกนะโลกนี้เป็นการ์ตูนอ่ะพี่นิว
ขี้มาเป็นไฟฟ้า
อย่าบอกนะโลกนี้เป็นการ์ตูนอ่ะ <coughs> บอลขำโชว์เลยถ้าโลกนี้เป็นการ์ตูนอ่ะ
ครับ อะไรนะ ห้องเดียว
สองห้องไหมอ่ะ
เอ้ยสองห้อง
โอ้ย ของแผ่นดิน
ไป
ของเหลือแค่นี้เองอ่ะ เดี๋ยวบอลขึ้นไปทำฐานบัญชาการต่อนะพี่นิว
โอเค วันนี้มาดูปอนทำเรามาขุดหินดูปอนทำฐานบัญชาการต่อไปเรื่อยๆ ถึงดินเอ้ยถึงหินทันที เราต้องเล่นเป็นสเต็ป เอ้ยเจอน้ำ อ้อมขึ้นไปด้านบนแป๊บ เฮ้ยปอนจะเจอน้ำบาดาล
ดานสันดาน การตกแป๊บ พี่เนปอนจะทำการตกไว้ด้วยนะ นี่ไงการตกแล้ว
ธรรมดาจริงๆเว้ยเฮ้ย
ฮะอะไรอ่ะ
ต้องอุดน้ำให้หมดอุดสุด
อุ้ยฟ้าแลบ พี่นิวเคยดูลันโลเปล่าโอ้โหมันรถไฟฟ้า ใช่ปะล่ะ
ไม่อยู่อ่ะ
มันรถไฟฟ้าพี่อยากเป็นวะ โอ้โห ถ้าเฟรมมาก็จะขำให้ดูเลย ไม่ให้มาขำเพราะอะไร
ถามว่าอะไร
ถ้าเฟรมขี้เป็นไฟฟ้า <laughs> ขำอย่างเงี้ยแหละ พี่นิวอะ ถ้าโลกนี้เป็นการ์ตูนนะพอเนี่ย ร้องไห้อะพี่นิวอะ
ไม่ ต้องยอมรับโลกจริงครับ
ทำไมอะ ใช่ต้องยอมรับ โลกแห่งความจริง ตรงไหน เอ
เฮ้ยไอรอน ต้องพูดเหนือๆด้วยนะ
อีลอน เอ ไอ อาร์ อิงกอต
เออแล้วเราจะอุดทำไมวะเนี่ย
ไอรอนอะไรเด็กๆใช่
อิงกัสครับ
ไอรอนแมนเขียนยังไง
L I O L I O N I อีออนครับ L I O N ไอออนไลออน
ไอรอนแมนเขียนยังไง
เสียงตรง
หุย
เสียงตรงครับเสียงตรง
เสียงเต็ม
ขุดไปขุดมาเจอไอรอนเต็มเลย เฮ้ยออกมาเป็นสายฟ้า
ใครตดอ่ะ
ขุดหินหิน
ใครตดอ่ะ
ขุดหินได้ทรัพยา
พี่นิวใครตดอ่ะ
น่าจะเป็นปอน
เนี่ย
เรียกว่ามาช่วยกันหาของดีกว่าตอนนี้
ใช่ คนหนึ่งปอนที่ไม่ซื้อ ปอนเนี่ยเคยช่วย
ปึ๊บ
ของแผ่นดิน อันนั้นนั้นในจงจากกัน รู้ไหมคุณครูปอนได้ทำใช่ไหม
อ่ะ ทำอะไร
ทำการ์ดอะแล้วมีให้แต่งอะใช่ไหมรู้ไหม
อืม ตอนนี้นิวกลายเป็นซูเปอร์ไซย่าอะไรมีเลเวลวันอยู่รอบตัว
แบบไม่ได้ให้แต่งมัน พี่นิวแบบไม่คุณครูปอนบอกว่า ให้ แล้วเพื่อนรู้ไหมแต่งไง
แต่งไง
แปดสิบแปดวันตาของแผ่นดินอะ แต่งหมดเลยอะเป็นเพลงอะ แปดสิบแปดพันช้าของแผ่นดิน นั่นคือดีของไทย
พ่อของแผ่นดิน
ปอนต้องขึ้นไปทำฐานบัญชีกรต่อเนี่ย เอาไปเล็งได้นะหนูไม่เล็งใคร เล็งน้องตุ่น
เป็นไง
รู้ไหมตุ่นคือใคร
น้องตันไง
ใช่ น้องเต้
แปดสิบแปดพรรษาแม่ของ
ร้องผิดเปล่า แปดสิบแปดพรรษาของแผ่นแดน
แปดสิบแปดพรรษาพ่อของแผ่นดิน เขาร้องกันอย่างนี้
ปุ๊ เขาไม่ได้ร้องอย่างนั้นผม
แล้วขุด แล้ว
ร้องแบบสิบหกพรรษาของแผ่นดินทุย
เอ็งเอ็งยิ่งร้องมัวเข้าไปใหญ่ขุดจะถึงเบสล็อกครับตอนนี้
กดจะถึงบ้านล็อก
สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe